นอกจากเธอและฉัน ก็ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวชูรักชูรสนะคะ
วันนี้สนุกกันแน่นอนนะครับแต่ว่าหลังโฆษณาเนี่ยมามันกันก่อนเลยครับปฏิบัติการรักกับคุณหมอพันศักดิ์ครับผม
พลาดไม่ได้นะคะ
บ้านรวยมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ อันนี้อะไรจอดตู้เหรอ ไม่ไหวไม่ไหวสันดานขาด
พวกผมเนี่ยเป็นพวก OTOP ผมก็ต้องเป็นพวกพอเพียงครับ ความรักของผมก็พอเพียงเหมือนกันครับ
เวลาความรักเนี่ยมันจะมาเปิดประตูหัวใจเราเนี่ยมันไม่เลือกหรอกที่รักมักที่ชังร่ำรวยหรือยากจน
จำเดือนขาดปวดท้องมีเลือดออกทำอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อมีถุงน้ำอยู่ในโพรงมดลูกนะ
ค่ะ
แต่ไม่เห็นตัวอ่อนอยู่ในโพรงมดลูก
มาดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ภูมิด้วย
สวัสดีน้องๆครับสวัสดีน้องๆนะครับ
ค่ะ
มาโรงเรียนโปรดเลยแล้วนะครับแวะเวียนมาหลายรอบจริงๆนะครับชื่นใจเวลามาโรงเรียนนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ทำไมล่ะคะ
น้องๆน่ารักครับเนี่ยแถวหน้าเนี่ยน่ารักไปเชือดแถวชายแดนทั้งนั้นเลยฮะ
โอ้ อย่าทำอย่างนั้นอ่ะแน่นอนค่ะ โรงเรียนนี้น่ารักอยู่แล้ว แล้วเรามากันที่โรงเรียนอะไรคะ
โอ้โห
นี่เสียงดังฟังชัดแค่ได้ยินเสียงนะคะ ก็รู้แล้วว่าน้องๆที่เนี่ยเขาไม่ธรรมดาค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ โดยเฉพาะทีมของพี่เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ นะฮะ
เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วก็ต้องรอเอาใจช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้โจทย์รักสนุกมากๆเลยค่ะ โจทย์รักของเรามีอยู่ว่า
ครับ
ระหว่างหนุ่มสาวไฮโซ
ครับ
กับหนุ่มสาวโอท็อป
<laughs> อย่าชี้มาทางนี้
อย่างไหนจะน่าสนใจกว่ากันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่านะครับนี่เอาทีมของพี่ก่อนแล้วกันนะ
อืม แหม่รู้สึกสนใจเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
หัวหน้าทีมนี่สเปคเลย
อ่ายิ้ม
ขาวสวยหมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟันนะเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้าลุกขึ้นมาปรบมือเพื่อนๆหน่อยนะครับ
มาเลยค่ะ
ทีมชายไทยไตรมิตรครับ
มาดูอีกทีมหนึ่งกันบ้างนะคะ แนะนำตัวพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว แนะนำตัวเลยค่ะ
พวกเรา Lesson one is love.
เอาล่ะกัปตันทีมขึ้นมาจับแผ่นป้ายเลยดีกว่านะครับว่าจะได้หัวข้ออะไรนะฮะ
มาเลือกหัวข้อกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เดินตรงมาเลย
จับครับ ปุ๊บ วันนี้กลัวไหมคู่แข่งของเราหนุ่มหนุ่มหนุ่มแก๊งนั้น
เฉยๆกะโหลกกะลาปลากระป๋องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
และปิ๊งปิ๊งบ้างไหมมีน่ารักบ้างไหมคนนั้น
ดูหน้าดิอะไรบ้านนอก
ให้เรียกคะแนนจากหนุ่มๆทั่วประเทศที่ตอนนี้กำลังปิ๊งปังเราอยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะจริงๆถ้าเปิดเข้ามาหาหนูหมดเลย
เหรอ เอาเฮ้ยตั้งงั้นเตรียมตัวการ present ได้ครับชายไทยไตรมิตรไฮโซ
หนุ่ม OTOP หนักใจไหมเนี่ย
สบายสบายครับสบายสบาย
สบายสบายสไตล์หนุ่ม OTOP นะ ตอนนี้เดี๋ยวให้เรียกคะแนนจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าหนุ่ม OTOP เนี่ยดียังไงมีทีเด็ดอะไรมาสู้เขา
สำหรับพวกผมก็พอเพียงครับรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับพวกผม
นิดนึงใส่ลีลาหน่อยเอาน้องแอลอย่ายอมอย่ายอมใส่หน่อยใส่หน่อย
ตอนนี้เราต้องมาพบกับกุนซือความรักนะคะ ที่มีความคิดเฉียบคมอยู่เสมอมาฝากเราค่ะ นั่นก็คือคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอเชิญค่ะ
ครับหมอครับ ทีมวันเดอร์เกย์ของเราน่ารักไหมครับ
น่ารักครับไม่รู้เขาจะเอาไฮโซแล้วโอต่อ
อ่าเดี๋ยวล่องฟังครับไอเดียเลิศๆทั้งนั้นคุณหมอครับ
นี ถึงเวลาแล้วค่ะพี่ภูมิ
ดีครับ Ladies first หรือว่า Gentlemen ก่อนดีครับ สาวๆก่อนแล้วกันนะอ้าวปรบมือให้กับ แก๊ง ชายไทยไตรมิตรครับ
อ่ะข้อแรกก่อนเลย รสนิยมในการแต่งตัว สมัยนี้อะไรเอวสูง ขายาว OTOP ไม่มีอ่ะผ้าถุง คอกระเช้าไม่ใช่ เออ ไม่มี นี่ลงท้ายเลิศเวอร์เออที่สองบ้านรวยมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ อันนี้อะไรหยอดตู้เหรอ ไม่ไหวไม่ไหวสัญญาณขาด นี่ข้อสามมารยาทผู้ดี นี่ทำงานบริษัทไฮโซกระเป๋าหลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ย
ข้อสี่นะก็คือไม่กระจอกและน่ารัก ไม่กระจอกก็คือมีเงินใช้รวยฟุ่มเฟ้อฟู่ฟ้าแต่ว่าน่ารักนี่ใส่ big eye แอบเบลฮาราชิกุฮิคารุสุกะมาก ก็ถ้า เป็นไฮโซก็จะแบลแบลน่ารักแบบนี้นะ ข้อห้าก็คือเล่นน้องบายน้องบายแบบชมพู่อาริยา น่ารักแบลแบลตาโตโตอย่างนี้นะคะอย่างนี้ นะคะ มันไม่เหมือนพวกโอท็อปพวกโอท็อปจะเล่นพวกแบบตุ๊กตากะลาแบบเหลาเป็นหัวเป็นอี ไม่ไม่ไม่ได้
โหหนุ่มสาวไฮโซออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้กันขนาดนี้
ครับ อืม
หนุ่มสาวโอท็อปก็มีดีมาบอกเหมือนกันค่ะ
ถูกต้องครับอ้าวเชิญมาเลยดีกว่าครับมา
เชิญเลยค่ะ
พวกผมเนี่ยเป็นพวกโอท็อปผมก็ต้องเป็นพวกพอเพียงครับความรักของผมก็พอเพียงเหมือนกันครับเช่นรักน้อยๆรักนานๆครับ ส่วนข้อสองอ่ะไม่หรูหราสำหรับผมมันก็ ชิลๆครับมันก็เป็นอะไรที่ธรรมดาเรียบง่ายแล้วก็สามารถ ใช้กับชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนพวกไฮโซครับแล้วก็ พวกไฮโซเนี่ยพอไปกินข้าวนอกบ้านในครอบครัวก็จะไม่มีความรักความสามัคคีนะครับเราก็ต้องเหมือนพวกโอท็อปที่ทำข้าวอยู่บ้านทำข้าวอะไรกินแบบพอเพียงครับ สำหรับคนโอท็อปอย่างผมเนี่ยการมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติแล้วผู้คนก็มีความรู้สึกดีๆและเอื้อเฟื้อต่อกันนะครับมีความซื่อสัตย์ผมว่าความซื่อสัตย์สำหรับ การเป็นคนโอท็อปอย่างผมพื้นๆบ้านๆมีอะไรมากผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนคนไฮโซเนี่ยมีแต่การโกงกินโกงหุ้นมีการเอาเปรียบ ผมคิดว่าความซื่อสัตย์สำหรับคนโอท็อปนั้นดีกว่าไฮโซครับขอบคุณครับ
มาคุยกับน้องๆดีกว่านะครับนี่ ดูซิว่าน้องๆที่นี่เนี่ยอยากจะได้สาวๆแบบไฮโซหรือโอท็อป
ก็โอท็อปนะครับ
แล้วอยากได้สาวโอท็อปครับ
ครับบ้านๆเวลาสินสอดเรียกตัวอย่างเงี้ย
ทำไมอะครับ
ก็แบบไม่ต้องมามากร้อยล้านอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็เบาๆก่อน เบาๆไว้ก่อนก็แบบ อยู่แบบธรรมดา ถึงเราจะมีมากไปมันก็ไม่ดีฮะ
อยากได้แฟนเป็นโอท็อปหรือไฮโซ
ไฮโซครับ
ทำไมทำไมทำไม
เพราะผู้หญิงที่ใช้ของหรูๆครับ
งั้นเราฟันธงแฟนต้อง
ไฮโซครับ
โอเคครับ เงินนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะพี่โน้ตนะ
อืม
เราอยู่แบบไม่มีเงินเนี่ยใครที่คิดว่าอยู่ได้นี่พี่ว่าดีไม่ดีต้องกลับไปทบทวนใหม่นะครับ
ใช่หลายๆคนบอกว่าเงินเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะแต่ว่าจะจริงหรือเปล่าแล้วไฮโซกับโอท็อปเนี่ยจะมีดีอะไรกันบ้างต้องมาปรึกษากุนซือท่านนี้เลยค่ะกับคุณหมอพันศักดิ์นั่นเองค่ะ
ครับ เอาปรบมือดังๆครับน้องครับ
เริ่มต้นก่อนเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักก่อนนะความรักนะเวลาความรักเนี่ยมันจะมาเปิดประตูหัวใจเราเนี่ยมันไม่เลือกหรอกที่รักมักที่ชังร่ำรวยหรือยากจนถึงเวลาถ้าเกิดคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าเธอจะไฮโซสูงสุดฟ้าแล้วเราเป็นหมาวัด หรือเป็นสุนัขประเภทมองเห็นเครื่องบิน Airbus สามแปดศูนย์ แล้วก็เลียน้ำลายแผลบๆๆก็พยายามที่จะตะกายขึ้นให้ได้นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสูงสุดอยู่เลยนะครับวันดีคืนดีเราเกิดไปนะครับไปหาเสียงในชนบทนะเกิดเป็นนักการเมืองชั้นดำนะไปหาเสียงปิ้งขึ้นมาโอ้สาวคนนี้เราอาจจะชอบก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้นะต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเมื่อคนคนนั้นก้าวเข้ามาในชีวิตเนี่ย น้องจะลืมนึกไปเลยว่าสวยหล่อไฮโซโอท็อปหรืออะไรแต่พอเข้ามามันปิ๊งเลยเข้าใจไหมครับแต่หลักการสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าเราจะเป็นไฮโซหรือจะเป็นโอท็อป ขอให้เราอย่าดูถูกซึ่งกันและกัน ถ้าเราเป็นคนซึ่งนะครับในกลุ่มโอท็อปเราก็จะไปมองว่าไฮโซเขาฟุ้งเฟ้ออาจจะมีบางส่วนเขาฟุ้งเฟ้อ แต่ส่วนที่ดีๆเขาก็มีเยอะจริงไหมครับ หรือถ้าเกิดเราอยู่นะครับเป็นคนร่ำรวยแต่งตัวนะครับอะไรต่างๆที่แพงมหาศาลเนี่ยเราก็อย่าไปดูถูกว่าคนจนนั้นเขาจะไม่มีโอกาสดีในอนาคตใช่ไหมครับเราเห็นตั้งเยอะแยะที่เศรษฐีกลายเป็นยาจกและยาจกกลับมาเป็นเศรษฐีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาคู่ชีวิตของเราจำไว้ครับ เราหาคนที่ดีเราหาคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมและเข้ากับเราได้แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องเข้ากับพ่อแม่เราได้ด้วยถึงคนนั้นพ่อแม่เราอาจจะไม่ชอบระยะแรกแต่ถ้าเกิดเป็นคู่เราจริงเราพยายามปรับตัวเข้าหากันโดยไม่มีอะไรมาขีดขั้นในที่สุดนะครับเราก็จะเป็นที่ยอมรับสังคมครอบครัวและต่างๆและแบบนั้นไม่มีขีดขั้นครับระหว่างไฮโซหรือโอท็อปครับ
เดี๋ยวเราจะมาติวเข้มกันต่อในช่วงหน้ากับติวรักเต็มร้อยสักครู่เดียวค่ะ
จำเดือนขาดปวดท้องมีเลือดออกทำอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อมีถุงน้ำอยู่ในโพรงมดลูกนะแต่ไม่เห็นตัวอ่อนอยู่ในโพรง
ค่ะ
เป็นอาการเหมือนกับท้องกินนม
มดลูก
และคุณหมอที่จะมาให้ความกระจ่างกับทุกๆคำถามในวันนี้นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการให้กำเนิดค่ะสูตินรีแพทย์หญิงนะคะสุนีไมตรีสถิตนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับการท้องค่ะถามเข้ามาทางอีเมลนะคะบอกว่าดิฉันอายุ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีค่ะคุณหมอยังไม่เยอะนะคะ
ค่ะ
และก็สามีเนี่ยอายุ สามสิบเก้า ปี
ค่ะ
แต่งงานกันมาได้หนึ่งปีแล้วค่ะตั้งใจว่าจะมีลูกเลยก็เลยปล่อยให้ท้องพอปล่อยได้หนึ่งเดือนก็ตั้งท้องค่ะพออัลตราซาวด์ก็กลับไม่เจอตัวเด็ก
อืม
คุณหมอที่ฝากท้องก็แนะนำว่าให้ไปขูดมดลูกแล้วก็เอาก้อนเลือดไปตรวจพอตรวจก้อนเลือดที่ขูดออกมานะคะก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรแล้วก็หลังจากนั้นดิฉันก็ตั้งท้องครั้งที่สองปรากฏว่าเป็นเหมือนเดิมอีกค่ะการท้องแบบนี้เกิดจากอะไร อยากรู้สาเหตุค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าอยากมีลูกจริงๆสักทีเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่ากุ้มใจมากๆ แล้วก็ไม่อยากเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
อืม
ท้องหลอก ท้องหลอกนี่คือไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
อาจจะหลอกตัวเองค่ะว่าตั้งครรภ์จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมีประจำเดือนค่ะคิดว่าตัวเองท้อง แต่คำว่าท้องลมเนี่ยก็คือว่าปฏิสนธิแล้วถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย
อืม
ค่ะ
การปฏิสนธินั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมที่รุนแรง
อืม
ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งทำให้ปฏิสนธิแล้วก็หยุดชะงักไป กรณีอย่างนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะไม่เกิน แปด สัปดาห์ค่ะ แล้วเราก็จะมีปัญหาอย่างเช่นว่าประจำเดือนขาดปวดท้องมีเลือดออกจากช่องคลอด
ค่ะ
เวลาที่ไปพบสูติแพทย์เนี่ยเวลาที่เราตรวจเนี่ยทำอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อมีถุงน้ำมีในโพรงมดลูกนะแต่ไม่เห็นตัวอ่อนอยู่ในโพรง
ค่ะ
เป็นอาการเหมือนกับ
มดลูก
อืม
ท้องจริงหมดเพียงแต่ไม่มีตัวอ่อน
ก็คือเป็นการตั้งครรภ์จริงเพียง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการตั้งครรภ์นั้นไม่สมบูรณ์
ตรงนี้นี่เกิดขึ้นบ่อยไหมครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติไหมฮะแล้วก็เกิดขึ้นเพราะ
ก็โดยทั่วไปแล้วอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แรก
ครับ
แต่อย่างในรายนี้เขาแท้งถึงสองครั้ง
ค่ะ ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือท้องลมถึงสองครั้ง
ใช่แต่ว่าเขาอยากมีลูกจริงๆ
อยากมีลูกจริงๆ
อืม
ค่ะ
คุณหมอว่าหนึ่งเนี่ยก็คงต้องไปปรึกษาสูติแพทย์แล้วล่ะค่ะว่า
ค่ะ
ครับ
แท้งถึงสองครั้งแล้วนะคะ ก็คือเพื่อความมั่นใจ
อืม
ตรวจดูซิว่าเรามีปัญหาอะไรที่ผิดปกติไหม
ครับ
แล้วก็ดูแลกันไป กรณีที่เคยแท้งมาถึงสองครั้งแล้วเนี่ยปากมดลูกที่เคยขูดมดลูกเนี่ยแน่นอนค่ะ มันก็อาจจะเป็นจุดอ่อนนิดหน่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันมีการกระแทกกระทั้นอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยเสริม
อืม
ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยการตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์
ครับ
อืม
แต่อาจจะส่งผลสาเหตุอื่นที่ทำให้เกิดการแท้งได้
โอ๊ยงั้นขอคำถามเสริมค่ะ เพราะว่ามีคุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านถามเข้ามาบ่อยมากว่า ในขณะที่ตั้งครรภ์ช่วงไหนบ้างที่ควรจะงดการมีเพศสัมพันธ์และช่วงไหนที่มีได้ปลอดภัย
อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าเราบอกว่า สาม เดือนแรกของการตั้งครรภ์เนี่ย โอกาสที่ผู้หญิงเราจะแท้งเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องลดปัจจัยตรงนี้ก็คือ สาม เดือนแรกไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
โอ้เครียดแย่เลย
นะคะ กับ หนึ่ง เดือนก่อนคลอดด้วยเหตุผลว่าใน
ครับ
หนึ่ง เดือนก่อนที่จะครบกำหนดคลอดเนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะคลอดได้ทุกเมื่อ
ครับ
ทีนี้บางครั้งถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดคุณผู้ชายไปเที่ยวซุกซน
อืม
หรือถึงแม้ไม่ซุกซนนะฮะแต่บรรยากาศสิ่งแวดล้อมข้างนอกบางทีมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อในช่องคลอด
ไม่สุข อืม
เกิดปัญหาที่ผู้หญิงเนี่ยน้ำเดินนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกก็มีโอกาสติดเชื้อได้หรือกรณีคุณผู้หญิงมีตกขาวจะเกิดจากการอักเสบที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เชื่อไหมคะว่าบางครั้งทารกที่คลอดออกมาทางช่องคลอดเนี่ยเขาอาจจะติดค่ะ
รับเชื้อตรงนั้นไปเลย
รับเชื้อตรงนั้นไป
สองครั้งยังไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็พยายามต่อไปอย่าเพิ่งหมดกำลังใจคุณหมอบอกอัตราที่ลูกออกมาแข็งแรงยังไงก็ยังสูงมากอยู่ดีนะครับ
ค่ะ เพราะนี่เพิ่งแค่สองครั้งเองคุณหมอก็ว่าทำใจให้สบาย
ครับ
แล้วก็ปรึกษาสูติแพทย์
ครับ
แล้วก็ตั้งหลักใหม่
ค่ะ
ตั้งหลักใหม่ข้อสำคัญก็คือว่า
ครับ
สาม เดือนหลังจากที่เราแท้งบุตรเนี่ยดูแลตัวเองออกกำลังกาย
อื
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เรื่องการทานอาหารอะไรพวกนี้ก็
มก็
ค่ะถูกต้องค่ะ
สำคัญนะครับ
ค่ะ
ดูแลให้ฟิตกันแล้วกันนะครับแล้วก็
ค่ะเอาใจช่วยนะคะ
ใช่แล้วครับโอเคครับตอนนี้หนึ่งสายจากทางบ้านดีกว่านะครับส่งตรงมาเลยนะฮะสวัสดีครับคุณวิลาสินีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
มีตกขาวอะค่ะแล้วก็มีกลิ่นเล็กน้อยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะคืออันนี้กลุ้มใจมากเลยอะค่ะเป็นมานานแล้วไปพบแพทย์ได้ยามาทานพอยาหมดก็เป็นเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม ตกขาวที่ว่าเนี่ยลักษณะตกขาวเป็นแบบไหนคะสีอะไรคะ
ถ้าเริ่มเริ่มเป็นก็จะเป็นสีขาวอะค่ะแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นนานๆแล้วอาการก็จะเริ่มจะเป็นสีเหลืองเล็กน้อยๆอะค่ะแล้วจะมีอาการคันด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วปัสสาวะขัดด้วยไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะถ้าเป็นเยอะๆก็จะมีอะค่ะ
คุณวิลาสินีคะผู้หญิงเรามีตกขาวได้แต่
ค่ะ
ค่ะ
ตกขาวที่ว่าเนี่ยจะเป็นใสๆเหนียวๆเมือกๆยืดๆ
ครับ
อันนี้คือแบบปกติ
อ่านี่คือปกติ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนไปจากนั้นนะคะอย่างเหลืองๆเหมือนหนองๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบคทีเรีย
ค่ะ อ๋อ
หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยขาวๆเหลืองๆเหมือนเขียวๆนิดๆมีฟองๆนิดหน่อยอันนั้นก็จะ
ค่ะ
อืม
เป็นพวกพยาธิในช่องคลอด
ครับ
หรือถ้าเกิดเหมือนกากน้ำนมเด็กที่บูดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นอับๆอันนั้นจะเป็นเชื้อรา
อืม ค่ะ
อืม
อ๋อ
ผู้หญิงเรามันจะมีเชื้อรากับแบคทีเรียได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ว่ามันจะไม่แสดงอาการทีนี้กรณีที่เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ผู้ชายรับโดยที่เขาอาจจะไม่แสดงอาการเลยก็ได้คุณวิลาสินีสีเหลืองแบบไหนคะเหลืองแบบขุ่นๆหรือเหลืองข้นๆเหลืองแบบเป็นหนองๆคะ
ค่ะ
อืม
เหลืองแบบอืมอ่อนๆนะคะ
เหลืองแบบอ่อนๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลิ่นแค่คาวๆนิดหน่อยหรือเปล่าคะ
ค่ะขาวๆน้อยๆค่ะแต่ไม่ไม่ถึงกับเหม็นเลยนะคะ
ถ้าเรา อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วที่คันนี้คันบริเวณข้างนอกหรือข้างในคะ
คันบริเวณข้างนอกอะค่ะผิวๆอะค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าโรยแป้งไหมคะ
ถ้าคันมากก็จะโรย
โรยแป้งด้วยแล้วก็
อืม
ใช้แป้งเย็นโรยอย่างเงี้ยค่ะจะ
นุ่งอัน ค่ะแล้วนุ่งอะไรที่มันอับๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแผ่นอะไรที่มันแบบโอ้โหไปไปเสริมทับชุดชั้นในเราอยู่ตลอดเวลาไหมคะ
อืมแผ่นแคฟรีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออใช้อยู่ตลอดเวลาไหมคะ
อืม
ก็ต้องใช้อ่ะเพราะว่าแบบมันชื้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะแผ่นที่เราใส่อยู่เนี่ยขณะที่เรามีปัญหาในเรื่องของตกขาวอยู่เนี่ย
อืม อืม
มันเป็นตัวหลักในการสร้างปัญหา
อ๋อ มัน
อืม
นะคะมันไม่มีทางระบายอะค่ะช่องคลอดมันก็เป็นทางลึกเข้าไป
ทำให้อับยิ่งขึ้น
ค่ะ
พอเวลาออกมาก็หายใจไม่ออกก็โดนแปะอยู่กับแผ่นนั้นอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
มันก็เกิดความอับชื้น
ค่ะ
พอเกิดความอับชื้นเนี่ยเจ้าตกขาวที่มันอยู่กับแผ่นที่เราใส่อยู่นะคะมันก็
ครับ
ค่ะ
แปะอยู่กับตัวบริเวณน้องหนูน้องสาวของเรา
อืม
ค่ะ
มันก็เกิดการระคายเคืองอยู่ตลอดเวลาแถมยังไปโรยแป้งอีกนะคะ
อืม แป้งนี่ทำให้เป็นรุนแรงขึ้นไหมคะแป้งเย็น
อืม มันก็ทำให้เกิดการระคายเคืองแป้งทุกชนิดเลยอะค่ะคุณโน้ต
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มันทำให้เกิดการระคายเคืองเกิดปัญหาเรื่องเชื้อราอะไรเกิดขึ้น
อืม
อืม
ได้เพราะฉะนั้นรักษาให้เป็นเรื่องเป็นราวถ้าอยากจะให้หายจริงๆในกรณีที่เป็นเป็นหายหายเนี่ยนะคะต้องรักษา
อย่างเงี้ย อืม
ทั้งคู่ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ?
ผู้ชายด้วยทั้งคู่รักษาด้วยกันทั้งคู่ผู้หญิงเนี่ยจะมีทั้งยาเหน็บแล้วก็ยารับประทาน
ยาทาน ค่ะ
อืม
นะคะถ้าข้างนอกมีอาการคันเราก็ทายา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นเชื้อราบางทีกินยาแค่วันเดียวก็หายนะ
อ๋อเหรอครับโอ้
อืม
ค่ะ
สบายมากเลยเล็ด
นอกจากว่าเป็นหนองนะเป็นหนองอาจจะหลายวันหน่อยอัน
<chuckles> หนองใน
ค่ะ
ที่สองไม่ควรจะใส่แผ่น
ครับ
อะไรที่มันทำให้เราคับคับอับอับอยู่ตลอดแล้วก็ไม่โรยแป้ง
อืม หรือว่าก็ลองเปลี่ยนมาเป็นสก๊อยดูนะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใส่กางเกงใน
จะดีเหรอเดี๋ยวกลายเป็นฤทธิ์สีดวงถามหานะถ้านั่งตอนร้อนๆเนี่ย
อย่างที่เขาทำกัน
เดี๋ยวเผลอๆน้องสาวเราอาจจะเปลี่ยนสีไปก็ได้นะคะ
จัดการให้เรียบร้อยนะครับคุณวิลาสินีครับ
ค่ะ
จัดการแฟนด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณสูตินรีแพทย์ใจดีค่ะแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ แน่นอนนะครับทุกคำถามนะครับที่ถูกตอบผ่านทางรายการของเรานะครับเราจะมอบหนังสือเล่มนี้ให้ครับวางลงก็เป็นสุขนะครับจากสำนักพิมพ์ในเครือสถาพรบุ๊คครับผม
และวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ ดีมาโค ดีไซน์สตูดิโอ ด้วยนะคะซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ค่ะสถานที่ที่ตอบโจทย์คนรักการตกแต่งบ้านที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ
ส่งคุณผู้ชมนะฮะนอนกันด้วยกลเม็ดชูรักของเราเลยนะครับจากสาวสวยตาคมนะฮะคุณตอง ภัครมัยนั่นเองลองดูซิว่ามุมมองของสาวเซ็กซี่ของเธอเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับเราสองคนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะฮะเจอกันใหม่กับชูรักชูรสครับวันพฤหัสหน้าเที่ยงคืนนิดๆช่อง
ค่ะ
3 ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
จริงๆเขาไม่ชอบนะคะเขาชอบดูแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นแม่ของลูกเขาคงไม่ชอบต้องเชื่อว่าผู้ชายเขาคงไม่ได้ชอบผู้หญิงเซ็กซี่อย่างเดียวค่ะต้องว่าจริงๆแล้ว ทำกับข้าวแม่บ้านแม่เรือนอะไรจริงๆแล้วต้องเป็นผู้หญิงด้วยอย่าแบบเปรี้ยวมากอะไรเงี้ยตองจะเปรี้ยวเฉพาะทำงานแต่ถ้าเห็นแบบไม่ได้ทำงานจะเห็นว่าโอ้โหบ้านมากอย่างเงี้ย
โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดาไม่เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเราหรือไม่เหมือน